<coughs> อ้าว ฉันชื่อโจอี้ กอนซาเลส ยินดีที่รู้จัก และวันนี้มาอยู่ในประวัติของฉันเอง แต่ด้วยความที่ขี้เกียจเล่า งั้นเอาภาพที่เราแปลไปแล้วไปละกัน จะเห็นได้ว่าที่มาที่ไปและประวัตินั้นค่อนข้างน้อยและกระจ้อยร่อยมาก แต่โชคดีที่เรามีผู้แต่งอยู่ ซึ่งเขาก็ได้ออกมาเขียนในทวิต ซึ่งเราได้ทำการแปลทวิตและเอามาเล่าให้ทุกคนฟังในตอนนี้แล้ว โดยเราได้จะพยายามสรุปเนื้อหาให้ได้สั้นที่สุด โอเค โจอี้นั้นเกิดในครอบครัวกอนซาเลส พ่อของเขาชื่อเซฟกอนซาเลส ส่วนแม่ชื่อน่ากอนซาเลส อ๋อเขามีพี่ชายชื่อแคนดี้กอนซาเลส โอ้โห คนสร้างขี้เกียจตั้งเหรอแคนดี้เนี่ยนะ นี่ขอให้มันคล้องจองกันอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ยแคนดี้โจอี้ โอ้โห คนสร้าง genius ไปไหนอ๋อแล้วก็เพื่อนอีกสามคนชื่อ อะไรเนี่ยซีเยอร์ แล้วก็เบนสัน แล้วก็สุดท้ายชื่ออะไรวะ พาลัสเหรอ โอ้โห อ่านยากชิบหาย ส่วนแฟนเก่าของโจอี้นั้นยังไม่มีการเปิดเผยชื่อ สาเหตุที่โจอี้กลายเป็นฆาตกรคือในวันคริสต์มาสวันหนึ่งโจอี้ได้เผลอเปิดประตูให้คนร้ายเข้ามาในบ้าน ซึ่งทำให้คนร้ายบุกเข้าบ้านและฆ่าครอบครัวของเขา โจอี้เอ้ย โดยคนร้ายได้ใส่หน้ากากอยู่ ซึ่งนั้นทำให้โจอี้นั้นได้จับมีดและไปพุ่งใส่คนร้ายอีกคนหนึ่งคือมาสามคน โจอี้ที่ตอนนั้นเพิ่งจะ15ได้จับมีดแล้วฆ่าคนไปสองคน ส่วนคนร้ายอีกคนนั้นสามารถหนีรอดไปได้ ซึ่งตอนนั้นเพื่อนบ้านที่ได้โทรแจ้ง 911 แล้วมาบุกบ้าน แล้วเห็นโจอี้ที่จับหน้ากากของคนร้ายพร้อมกับศพอีกสี่ศพทำไมเป็นสี่วะพี่ชายมันไม่ตายเหรอ แต่ด้วยความเข้าใจผิดทำให้ตำรวจนั้นได้ยิงที่แขนขวาของโจอี้ ซึ่งนั้นทำให้โจอี้นั้นต้องรีบหนี ซึ่งนี่ก็เป็นประวัติที่ทำให้โจอี้กลายเป็นฆาตกรคือประวัติมันมีแค่นี้จริงๆนะ แล้วยังไม่ได้เล่าด้วยว่าทำไมพี่ชายมันไม่ตาย แต่บอกแค่ว่าตอนโตมาพี่ชายของโจอี้นั้นได้กลายเป็นทนายของโจอี้แค่นี้ ที่ได้มาช่วยโจอี้จากการฆ่าคนของโจอี้ เพราะว่าโจอี้นั้นได้ฆ่าคนไปมากมาย ซึ่งมันก็ไม่ได้บอกว่าฆ่าไปกี่คน แต่ตอนนี้เรื่องก็สิ้นสุดแค่เท่านี้ ซึ่งประวัติต่อไปน่าจะเป็นประวัติของเพื่อนโจอี้อันนี้คือภาพที่เราวาดมาคร่าวๆเกี่ยวกับลักษณะและการแต่งตัวของโจอี้กอนซาเลส